ตลาดนัดโคกระบือพี่น้อง ตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านโคกเจริญอำเภอสว่างจังหวัดสกลนคร เช้ามื้อนี้ก็พามาอยู่ทั้งตลาดพี่ละพี่น้องตลาด ควายพี่น้องตลาดนัดโคกระบือ โคกเจริญอำเภอสว่างจังหวัดสกลนคร เช้าวันอังคารที่ยี่สิบสามเดือนกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผู้มาทายมาทำนี่แหละพี่น้องพอได้ มีกำลังใจมาทายพี่น้องเฮาเบิ่ง มื้อนี้ควายก็หลายคือเก่าพี่น้องควายหลายคือเก่า เวียดนามกับเขาคือเก่า เขาเจ้าก็ซื้อไปเกือบเบิดแล้วล่ะ คันผู้ใดอยากได้ควายเลี้ยงก็เขามาแต่เด็กเด้อพี่น้องเด้อมาสายบ่ทันเขาเจ้าเด้ ฮะไอ้งามผู้ใดบัด ฮะ ทั้งไผและทั้งห้อยโลดบ่
บ่แม่นเลย
ทั้งไผสัน โอ้เทียมนี่บ่ หางคือสั่นแม่เหี่ยวๆนมมันคือดำ มันติดมูลาบ่ โอ้มันติดมูลาติ สูงหลายปานใดล่ะนี่
ร้อยห้าสิบสามครับ
ป้าพี่น้อง
ต้นผู้ไก่ก็หันแล้วมันจัง
ร้อยห้าสิบสามมาสั่นเพิ่นว่า เป็นแม่อันแม่สาวบ่ได้ลูกกันไปนี่ โอ้ผ่านหนึ่งแล้ว แต่ว่าติดมูลาพี่น้อง ความสูงร้อย ร้อยห้าสิบสามมาสั่นราคาเปิดเท่าไหร่ล่ะ ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าพัน นี่พี่น้อง <laughs> โอ้ ห้าหมื่นห้าพัน นี่ราคาห้องต่อรองได้เนาะ เบอร์ติดต่อเขาศูนย์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
สามสองศูนย์สอง
สามสองศูนย์สองห้อยหยังเนาะ
ห้อยก๊อต
ห้อยก๊อตดงเย็นพี่น้อง เอาผู้ใด
ลูกแรกสี่แสน
บ่ ราคาสี่แสนเพิ่นเพิ่นว่าตั้งแต่มันซื้อมาใหม่ๆผู้ใดอยากได้ฟ้าวซื้อเอาช่วงนี้ราคามัน ควาย
มันเหี่ยไป
อ้าวหุ่มกำเวียดบาทนี่เวียด พอบอกเวียดควายงามได้ยังมาเมื่อนี่ครับสวัสดีครับ เอา ควายเผือก
กันหากันซาลี่
กันหาซาลี่เพิ่นว่า เนาะ
แม่ดอน
แม่ดอนนี่ได้ลูกแล้วไปนี่
ลูกแรกในท้อง
โอ้ลูกแรกในท้อง ลูกจักเดือนแล้ว
สองเดือน
ลูกได้สองเดือนสมยังไว้
สิงโตขาว
เพิ่นว่าสม
ลูกสยาม
สิงโตขาวสิงโตขาวเป็นลูกเก้าสยาม
ก้องสยาม
เออก้องสยาม
ครับ
แม่นี่สูงร้อยเท่าไหร่ก็
ร้อยสี่สิบสี่
ร้อย
สี่สิบห้า
ร้อยสี่สิบสี่สี่สิบห้าแต่ว่าเป็นท้องแรก
ครับ
ราคาเปิดเท่าไหร่แม่นี่
ห้าหมื่นห้าพันบาท
ห้าหมื่นห้าพันราคาห้องต่อรองได้
การซ่อมให้พร้อม
ประกันท้องพร้อมเรียบร้อยพร้อมพี่น้องอันนี้แม่นี่ลูกยังนี่
อันนี้ลูกเอกมงคล
ลูกเอกมงคลผู้หรือแม่นี่
พอพัน พอพันพอพัน
โอ้ลูกเอกมงคล
เอกสารครบเพิ่นเนี่ย
พอพันแข้งขาใหญ่ดีพี่น้อง สูงเท่าใด
ร้อยสี่สิบเจ็ด
ร้อยสี่สิบเจ็ด เอกมงคล โอ้ถ่ายพี่น้องหางกระดกดีเลยเนาะ ถ่ายบักใหญ่พี่น้องถ่ายบักเน่าตัด สีเหล้าอย่างดี เนาะ ราคาเปิดเท่าใดบาทนี่
หาเงินหาทอกัน
โอ้ห้าหมื่นห้าพันนี่พี่น้องลูกเอกมงคลมีเอกสาร
สิบแปดเดือน
สิบแปดเดือน นี่พี่น้อง สำหรับผู้ใดต้องการอยากได้พ่อพันธุ์
เขายังไม่ทันเป็นบัตรอยู่
เนาะ นี่พี่น้อง ห้าหมื่นห้าพันราคาห้องต่อรองอะไรพอบอกเป็นควายงามเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสามเด้อพี่น้องเด้อ
สวยงามครับ
โอ้มาเดี๋ยวนี้มีส่วนลดพิเศษอีกพร้อมเพิ่นว่าพี่น้องผู้ใดสนใจโทรไว้ไว้ เนี่ย ลูกดิ ลูกเพิ่นลูกยังลูกเจ้าสั้นบ่
ว่าแล้วลูกมันบ้าน
ลูกพ่อบ้านติ
ในร่องมันสูงตะวันไป
โอ้เพชร
ของไฟใส่ในนอก
เพชรตะวันแม่นี่สูงเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบสองครับ
โอ้ร้อยสี่สิบสองพี่ตัวสูงสูงพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวเบิ่งก่อนย้อนแสงมาฟังนี่ก่อน นี่พี่น้อง โอ้ยเป็นลูกแรก ลูกของลูกพ่อบ้านๆ
ในท้อง
แต่ท้องนี่สมดีไว้อยู่ อืมเท่าไหร่ราคาเพิ่น
หาหมื่นครับ
แม่ลูกเนาะ ราคาห้องต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นห้องไว้ห้าหมื่นบาทของห้อยตีเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สองหนึ่ง
หกสองหนึ่ง
เก้าแปดหกหก
เก้าแปดหกหกนี่พี่น้องผู้ใดอยากได้ โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนี่
ตีแปดแสน
อ่าตีแปดแสน โอ้ ห้าพันห้าพันห้าพันพี่น้องรุ่นนี้ มันจอยกับ ราคาก็ยังได้ดีอยู่ดิเนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าห้าพันว่าซั่น นี่ ขายไปทางใดทางเชียงใหม่เพิ่นบ่ ไปเชียงใหม่เนาะในห่างเชียงใหม่ซื้อใส่นี่พี่น้องนี่ ตัวละห้าพันห้าพันเพิ่นว่า
ไว้เราเว้าดีเราเว้าหัว
อืม แม่ลูก
อันนี้ขายออกก็บ่ฮอดเช้าแล้ว
แม่ลูกเจ้าบาละห้อยปุ้ย แม่กับลูกนี่ สิบเก้าบ่โอ้จะได้สิบเก้าหมื่นเก้าพันพี่น้อง บ่ฮอดสองหมื่น ลูกตัวแม่บ่ ของห้อยปุ้ยเขาเจ้าต่อราคากันอยู่ เพิ่นกำลังต่อกันอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็แม่ลูกบ่
ครับแม่ลูก
ใช้ลูกนั่นบ่ลูกเพิ่น
นั่นตัวหุ่น
โอ้ตัวน้อยเพิ่นเนาะ
ลูกตัวแม่
โอ้แม่ลูกอันนั้นลูกแรกเพิ่นบ่
ว่าตัวนี้ตั้งหากครับตัวนี้
โอ้ลูกแม่ย่างดีติโอ้นี่พี่น้อง
ลูกของโรนัลโด
ลูกโรนัลโดวะติ
โรนัลโดกล้วยดอน
แม่เพิ่นสูงเท่าไหร่
ร้อย สามสิบสาม
ร้อยสามสิบสามราคาเปิดไว้หลายปานใด
ผมเปิดเลยสี่หมื่น
สี่หมื่นเนาะลูกตัวเมียย่างดีพี่น้อง สี่หมื่นราคาห้องต่อรองได้
ในท้องกับบ้านในสองเดือน
โอ้ม่านทองอีกละม่านยังไร
ลูกลูกบักเบิ้ม
โอ้ลูกเบิ่มสมใบ
ลูกของลูกเบิ้ม
นี่เนาะ
ครับ
ราคาเปิดไปเท่าไหร่ก็
ไม่เถอะไปอยู่น้องผมหรอก
สี่หมื่นบ่ราคา
ห้องสี่หมื่น
สี่หมื่นราคาห้องต่อรองได้เนาะเบอร์ติดต่อเขาศูนย์ยังเนาะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าแปดสองหก
เก้าแปดสองหก
แปดห้าห้า
แปดห้าห้าทั้งไรบ้านเฮา
อยู่บ้านนุ่นสมบูรณ์
โน่นสมบูรณ์พี่น้อง อันแม่นางนั่นจักบาทแม่นางนั่น
หน้าห้องสหา
โอ้สองหมื่นห้าพันแม่นางหน่อยพี่น้องเอาผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เขามาสอบถามมึงเอาพี่น้องแม่นางเพิ่นกำลังออดมันอยู่ ป้าหางคือคักแต่ว่า หางคืองามเลย ลูกบอกยังล่ะพ่อเพิ่น
ว่าพอน้ำบาน
เอาพ่อบ้านบ้านคืองามเพิ่น
จากมัน
โอ้เนาะงามคือคนนี่ติ
นี่แต่คุณแม่นี่ก็ยังงาม
บ่
บ้านบ้านแต่ยังงาม
โอ้นี่ก็พ่อบ้านคือกันบ่
ฝากบอกพี่น้องนะไปซื้อหัวซื้อควายนะต้องดักต้น
เออ โอ้ต้องกาว ต้องเอาดัดต้นต้นแบบนี้ติโอ้
ขายก็ขายง่าย
เออห้ามขายขายง่ายมันบ่ โอ้เฮ้ยว่าให้ด่าต้นต้นนี่ไงสั่นเออ
พี่น้องเด้อ
ต้องเบิ่งอ่ะฝากบอกพี่น้อง
เออ ขาวหัวพี่
เออ
ขายแล้วขายง่าย
ขายง่ายมันบ่ได้แบบนี้มา
เออเดี๋ยวมาเลย
อันดักจะจอยแล้วเหลือแม่ไปเอามา
ใจแล้ว
เออแนวนั้นอย่าเอามันบ่
พี่รถที่จะเอา
เออคือขายยาก
เออ
มันยากผู้ไปข้างหน้าติ โอ้เพิ่นว่าต้องดากต้นต้นว่าซั่นเท่าใดล่ะดากต้นต้นนี่
เก้าสอง
เจ้าสอง สองหมื่นสองพันราคาห้องเนาะ
รับประกันเลยถ้าบ่ดอกมองเงิน
บ่ หางบ่ดอกบ่เงินมันบ่หางขาวบ่มันบ่หางบ่ดอก เบอร์เฮาเบอร์หยังศูนย์หยัง
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดสอง
แปดสองสี่
หกแปดห้าเก้า
หกแปดห้าเก้านี่พี่น้อง ดากต้นต้นแต่ว่าหันหางมันหางขาวมันหางดอกหรอกเนาะ หางขาวมันหางดอกเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ตีก็โทรเข้ามาเลยพี่น้องนี่ โอ้แม่นาง แม่สาวหน่อยพี่น้องนางหน่อย ลูกหยังล่ะ ลูกบ้านๆเขานี่บ่
บ้านนี่แหละครับ
โอ้เป็น
ห้าร้อยครับ
หมื่นหกพัน
ครับผมต่อรองได้
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทพี่น้องแม่นาง สูงร้อยเศร้ากว่าแล้วเนาะ
ครับครับครับ
เบอร์ติดต่อเขาศูนย์
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
เก้าห้าหกห้า
เก้าห้าหกห้าเด้อพี่น้องเด้อ
น้องหลวงครับผม
เอา
ติดต่อได้
ทางหนองหลวงพละพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยนี่
ครับต่อรองได้ครับผม
เพิ่นว่าราคาเนี่ยยังต่อได้โอ้เป็นแม่นางหรือแม่ลูก โอ้เอื้อยกับน้อง เอื้อยน้อง ลูกยังพอเพิ่น แต่ว่าลูกสูงเท่าไหร่แม่เพิ่น ร้อยยี่ร้อยร้อยยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่บ่ติ ให้มึงดูหน้ามึงดู โอ้หน้าดีอยู่เด้อ โอ้แต่ว่าโก้งเขาอยากแคบจังหน่อย สองตัวนี่หกหมื่น โอ
ต่อรองใน้ห้องนี้
หางบ่ได้ดอกหางขาวซื่อ
ดอกนี้หางขาวเสื้อ
หางบ่ดอกโอ้ตัวนี้ตัวนี้บ่ขาวเนาะ ตัวนี้หางบ่ขาวตัวนี้หางขาว หกหมื่นมาที่สองตัวนี่
เมื่อราคาห้อง
เพิ่นว่าราคาห้องมัน หกหมื่นบาท ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาหอยเน่าเบอร์เฮาศูนย์หยังละบาทนี่ศูนย์หยังศูนย์หกสี่
สี่สองแปดสาม
สี่สองแปดสาม
หนึ่งศูนย์ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์หอยเน่าพี่น้องโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเป็นแม่ลูกลูกอีหยังทองคือเปียงสิ ลูกบ้านๆเฮานี่บ่ โอ้ พ่อบ่ฮู้จักแต่แม่ท้องมันท้องคือแม่มันเนาะ ครับ โอ้ได้แม่มันมันเลยท้องอ่างเท่าใดราคาเพิ่น
แม่ลูกเปิดไปหาหมื่นครับ
โอ้แม่ลูกนี่พี่น้องนี่หาหมื่นแม่มันมีลูกอีกบ่ในท้อง แม่กับม่าน ลูกนี่ขาวจนพูนอยู่นี่พี่น้อง ราคาห้องห้าหมื่นราคาต่อได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรมามีเบอร์โทรบ่ล่ะ
นี่ครับ
ศูนย์หยังเนาะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ด
เจ็ดหนึ่งศูนย์สอง
เจ็ดหนึ่งศูนย์สองพี่น้องห้อยหยังเนาะ
ให้นมครับ
ห้อยหนุ่มทั้งในบ้านเฮา
มันเสียงครับ
ห้อยหนุ่มบ้านเสี่ยงพี่น้องนี่แม่ลูกนี่ ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาไว้ไว้ เป็นแม่ลูกแม่กับม่านแล้วเรียบร้อยพี่น้อง แม่นี่ก็สูงร้อยเท่าไรร้อยสามหอดบ่ พ่อบอกยังแหละคือหุ่นดีเถอะ พ่อเพิ่นบอกยังคือหุ่นดีเถอะ โอ้ลูกสร้างบ่นี่ สูงคือสร้างเนาะ มันได้ยักเดือนแล้วนี่ สิบแปดเดือน อืม หางหางขาวหรือหางธรรมดา หางบ่ขาวเนาะ ลูกสร้างอุดร
ซื้อเพิ่นอยู่นี่ดอก
ซื้อไปเลี้ยงบ่
สิซื้อไปไว้
เฮ็ดพ่อพันธุ์เนาะซื้อหลายปานใดล่ะ
ซื้อสามหมื่น
สามหมื่นห้าแพงบ่นี่
ก็พ่อซื้ออยู่ได้หรอ
โอ้พอซื้ออยู่เนาะ เอาเพชรพ่อพันธุ์เนาะ
อนาคตมัน
โอ้หามันสองหน่วยบ่ล่ะ อันเที่ยวพันต้องเบิ่งหำผมดิ หำไข่เดียวบ่เออสองอยู่หำน้อยเนาะ มันจะตกน้ำเลี้ยงน้อยเนาะ
ค่อยค่อยบ่ได้นะ
ค่อยบ่ได้น้ำเลี้ยง มันจักปีมันยังเสื่องค่อยนี่
สองปีครึ่ง
โอ้สองปีครึ่งอันนี้สิบแปดเดือน มันจะสูงอยู่เด้เนาะ
มันสิสูงอีกอยู่
โอ้สิสูงไปเมื่อเอาเมื่อบ้านใดล่ะ
ผู้แก้ว
โอ้ผู้แก้ว
ผู้แก้วอุดร
ผู้แก้วอุดร ควายคอกหลายบ่
ซื้อไปไปขายต่อที่กัน
โอ้บ่มันเอาไปเฮ็ดพอพันธุ์เอาไปไว้เลี้ยงไว้อ้วนแล้วขาย
ซื้อไปไว้แล้วก็โทรมาบอกผู้ใดเขาจะไปให้พอพันธุ์เขาเจ้า
โอ้ขายสำหรับคนเฮ็ดพอพันธุ์ ผู้ใดอยากได้
กล้วยมันน้อยๆอยู่
เนาะว่ายังบ่ บ่ทันได้เต็ม หางยาวบ่หาง
ปานกลางอยู่ดิ
เนาะ
ปานกลางอยู่
โอ้ราคาสามหมื่น สามหมื่นกว่าพี่น้องเฮ็ดพอพันธุ์เป็นได้มื้อนี้สถานการณ์ว่าพี่น้องเขาฟังอยู่
สถานการณ์
เออ
อ้วนครับ
โอ้ต้องการอ้วน
ค่อยค่อยค่อยอ้วนเขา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 สีดันนะนะครับ
โอ้กูอ้วนนี่ดันไปเลยมันได้ดันมันบอก
อ้วนแล้วก็งามแบบนั้นสิเขาเขาสีดันนั่นสินะครับ
โอ้ อ้วนแล้วงามพร้อม
แง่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 
แบบนี้มันบ่นี่เนาะ
เนาะ
อ้วนพร้อม ซ้ำเนี่ยเขาเจ้าซื้อกันเท่าไรซ้ำเนี่ย
สิมากเลยนี่
เท่าไรเขาซื้อฮอดสองหมื่นบ่นี่
เต้เท่าไรก็ดูพี่มึงซื้อเท่าไร
โอ้ต้องอ้วนเนาะ
มันก็เว้าเว้าเว้าเฮ็ดมันบ่ได้เนาะ
บ่
มันก็มัน มันก็ เศร้าขึ้นอยู่
ฮะ
เศร้ากลัว
เศร้ากลัวอยู่แต่ว่าราคามันขึ้นขยับจักหน่อยบ่หรือลงไปเรื่อยๆ
นี่อ่ะเอาอย่างมัน ไอ้ ที่สถานการณ์ที่จะต่อรองราคาได้คือต้องอ้วนแบบนี้
โอ้
อ้วนงามแบบนี้
หันอ้วนแล้วเฮาต่อได้กล้าเว้าได้
อ้วนงามแบบสี่จังสี่ หมายถึงว่าต่อรองราคากันได้
อืม เออหันจ้อยอย่าไปคือสิไปต่อรองกับเขาบ่ได้บ่มีสิทธิ์
บ่ครับมันสิติด
หันอ้วนนี่ก็คือเขาก็เว้าได้
นี่จังสี่จังสี่มึงบ่ซื้อกูก็ บ่บ่งอ
บ่งอมันบ่เออบ่ซื้อของเฮามันอ้วน
จังสี่กูก็บ่งอ แม่นแต่ว่า
ต้องอ้วนอ้วนไว้
อ้วนแล้วก็ตัวดีจังสี่นะครับ
อืมหันเขาหันเขามาซื้อนี่เขาก็ต้องชี้เว้าชี้สูงๆไว้บ่หรือไง
แม่นประมาณนั้นครับ
โอ้ก็ให้ต่อรองเอา
แต่ว่าบ่แม่นว่าจอยๆมันก็คนละอันครับ
จ้อยๆเราจะไปห้องสูงๆแล้วเขาก็ เนาะมันได้แก่เมื่อเด้เนาะ
แม่นเลยแกเมื่อ
เพิ่นว่าอ้วนๆเด้อพี่น้องเด้อห่างเจ๊ฝากไว้ว่า
อ้วนอ้วนอ้วน
อ้วนน่ะคือเฮามีสิทธิ์ต่อรองเขา
แม่นประมาณนั้นแหละ
แต่ว่าถ้าจ้อยเนี่ยบ่มีสิทธิ์ต่อรอง
คุณภาพของเฮาต้องดี
เขาเว้าได้ก็ให้เขาไปเลยหันจ้อยนั่น
มันก็มีผู้ซื้อครับคัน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 จอย
เนาะ ซื้อก็ ซื้อก็ซื้อแบบท่อ
ซื้อเขาก็ซื้อถือถือ
แบบขอขอเอา
ซื้อเขาเอา
เนาะ แบบขอเอาเฮาผัดจำใจให้เขามันจอยเนาะ
คือสถานการณ์ตอนนี้คือว่าวัวอ้วนต่อรองต่อรองกันดีงัวอ้วนนั้น
อืม อ๋องัวอ้วนค่อยอ้วนนี่มีสิทธิ์ต่อรองก็ได้อยู่
ราคาดีครับ
ราคาดี
คือซื้อขายวันนี้ซื้อวันนี้ขายพรุ่งนี้อย่างสินะครับ
คือได้
แมน
แต่ว่าหันกล้วยจอยน่ะซื้อพรุ่งนี้ต้องไปขายเดือนขายปีหน้า
สำสำรองไว้นะบ่ได้ครับเลี้ยงไว้นะบ่ครับเพราะ
อ๋อเพิ่นว่า กล้วยน่ะหันอยากให้ราคาน่ะให้อ้วนไว้เลยมีราคาแน่นอน
แมนมันมันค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 ันจ้อยนี่มันต้องไปซื้ออาหารขุน
นี่พี่น้องสรุปแล้ว โอ้ไปเพิ่มอีกเพิ่มค่าใช้จ่ายอีก
นอกจากแค่ว่าพญาวิมลสิไปลดราคากากมันลงเหลือสอบละเศร้าองค์เสียนะ
โอ้ ก็ตายแล้วผู้เจ้าของขายกากมันเนาะ
มันอะไรแล้วครับมัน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 สิเป็นสั้น้
โอ เนาะเอาอ้วนอ้วนไว้ เพิ่งให้เท่าไหร่
เท่าไหร่ล่ะพี่
เบียดให้เท่าไหร่
สี่หมื่นแปด
สี่หมื่นแปดเอามันพอขายหรอบ่ บ่ได้บ่เท่าไหร่ขายได้บัน
บ่ได้ไอขาดได้บักละ
สี่หมื่นแปด
เอาอีหลี
ห้าหมื่นขายได้บ่ห้าหมื่นนี่
หาหมื่นขายบ่ได้เพราะมัน
ฮะ โอ้ห้าหมื่นยังบ่ได้เด้อซื้อสี่
กล้วยนี่ให้เป็นให้เป็นขี่รถซื้อหาหมื่นหากล้วย
อันดี เอากำไรไปพันเดียวก็พอ
ดินรถ
ห้าหมื่นหกนี่ขายบ่ห้าหมื่นหกนี่
ห้วยเขาหลายก็สิซื้อบานนี้ห้ารุ่นห้าน่ะซื้อซื้อ
หลายอย่างไรควายหน่อยอะ
ค่อยหน่อยบ่นี่
กล้วยคอเขามันหลาย
ว่าอยู่ในคอกในคอกหมายถึงว่าในคอก
รุ่นเขาก็โทรไปซื้อ
โอ้หันเข้า
ซื้อซื้อซื้อดีซื้อแข็งมั้ล่ะ
เออเขาก็เทเทนาเขาก็ซื้อให้อีกคือเขาก็โทษหาหาเฮา
เออเขาก็ต้องโทร
นั่นดิเพิ่นว่าหันซื้อดีเทนาก็โทรหาขึ้นเข้าไป เวียดกระยานราคาดิเดี๋ยวนี้ ขาดดันมาซื่อๆอืม
มาสุนัขเนาะ
นี่พี่น้องเพิ่นว่าข้อไปดันมาแล้วมันละ ดันซื้อมาให้ก็ซื้อมาหาหมื่นหา
หมื่นห้าครับ
เวียดให้สี่หมื่นสี่หมื่นแปด รูปเจ้าพันนี่ รูปเจ็ดพันโอ้เขาลดรถเจ้าของไม่เป็นไรเถอะ สองหมื่น ลูกบักไม่ว่าสัน ราคา ฮะ ชิบ เจ้าจะขายสิบสามห้าร้อยบ่ ของแขบ้านหน้า แขบ้านหน้าดิพี่น้อง สิบสามห้าร้อย มองขายหรือให้ต่ออีกอยู่ ต่อได้นี่พี่น้อง ควายผูพอพัน ของแขกบ้านหน้าเด้มามันของผู้อื่นดิ แขกบ้านหน้าเบอร์ใดบาทนี่ เบอร์เฮ้านั่น ศูนย์เก้าแปด ยังอีกบาทนี่ หนึ่งศูนย์หก สองสามหนึ่งแปดแขกบ้านหน้าอยู่ทางใดบ้านเฮา บ้านทุ่งฝนพี่น้องเพิ่นว่ามีพอพันนั่นพี่น้องนะ สิบสามห้าร้อยเพิ่นว่าราคาห้องต่อรองได้อีกอยู่บ่หลาย
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอีกช่องหนึงลูกอีกช่องหนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราออกเดี๋ยวเราออก
โอ้ย งามๆเลย
จ้าสวัสดี
กล้องก่อน
สวัสดีจ้า ได้ยังมาแล้วมื้อนี่
ได้งัวสองตัว
ขายเบิดแล้ว
ขายเรียบร้อย
พ่อผู้บ่าวบ่ล่ะ
พ่อคือเก่าละบ่าวเวียดแต่มาขายบ่าวไทยบ่าวไทยลาดเอาแต่อยู่ปากทาง้คุณลงมา
บ่าวเวียด โอ บ่ได้ขายให้เวียดเลยให้บ่าวไทยก่อน
แม่นขายถือเพิ่นก็เลยป้าซื้อเอากล้วยงามโลดจ้ะ
ขาย เนาะ ครับควายงามเนาะ
ขายกล้วยงามโลดจะมาทายก็อันปล่อยก่อนจ้ะ
เพิ่นว่าควายงาม ของน้องเฟิร์นพี่น้องน้องเฟิร์นครับสวัสดีครับ
สวัสดีสบายใจ ไอ สวัสดีลุงวิมลหน่อยลูกสวัสดีค่ะ
โอ้ หน้าคือคักแต่ว่าหน้าตุปุอยู่
สวัสดีค่ะลุง สวัสดีค่ะ
ลูกหยังล่ะนี่
ลูกเขาดินค่ะ
เขาดิน
ค่ะ
ตัวแม่เด้เนาะ
ตัวเมียค่ะ
โอ้ลูกเขาดินพี่น้อง ได้จักเดือนแล้วนี่
ได้เจ็ดเดือนค่ะ
ควายเจ็ดเดือนมื้อนี้หนาไปแต่แพงได้พี่น้องมื้อนี้พุ่นน่ะหนาตุปุอยู่ราคาเปิดไปหลายปานใดล่ะ
เปิดไว้สองหมื่นห้าค่ะ
สองหมื่นห้าพันเนาะ
ค่ะ
ราคาเปิดราคาห้องต่อรองเอาพี่น้องห้องน้องเฟิร์น
ต่อรองได้ค่ะ
เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่สามสอง
สี่สามสอง
ศูนย์เก้าสี่เก้าค่ะ
ศูนย์เก้าสี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นคนสวยพี่น้อง
หนู
ผู้ใดสนใจจะโทรมา
ยืนดีๆลูกยืนดีๆยืนดีๆ
ลูกเขาดินเขาดินพี่น้องนี่อะไรล่ะนี่ สามหมื่นหกพันนี่พี่น้อง แม่บอกยัยไปใช้เวียดนามเพิ่นบ่ สามหมื่นหกพันพระเจ้าซื้อขายกันอยู่ตลาดนี่ล่ะพี่น้อง ช่วงห้อยเวียดนาม ค่อยเถกค่อยเผือก อ้าวมันบ่อยากขึ้นรถ แบบเดียวก็ตัวอยู่เฮือนแล้วบ่อยากขึ้นรถดึงได้ก็บ่ขึ้น ขึ้นบักลาขึ้น มายังมาได้ หลายไปได้เพิ่นซื้อกันนี่ เศร้าบ่ พระเจ้าซื้อกันเศร้าไป ควายดอนพี่น้องพอพัน